ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong โดยทีมข่าว สวทเบตง
ตำรวจเตือน ประกาศจากกระทรวงสาธารณสุขควบคุมการใช้กัญชา มีผลบังคับใช้ในวันนี้ พร้อมย้ำผู้ครอบครองต้องอายุ 20 ปีขึ้นไป หากละเมิดมีโทษทั้งปรับและจำคุกค่ะพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ย้ำว่าตั้งแต่วันที่ 17 มิถุนายน ประกาศของกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสมุนไพรควบคุมกัญชาพ.ศ. 2565 มีผลบังคับใช้ซึ่งประกาศฉบับนี้ให้กัญชาหรือสารสกัดจากกัญชาเป็นสมุนไพรควบคุมโดยอนุญาตให้ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไปสามารถครอบครองใช้ประโยชน์ดูแลเก็บรักษาขนย้ายจำหน่ายกัญชาได้แต่ห้ามสูบในที่สาธารณะห้ามใช้ในสตรีมีครรภ์หรือให้นมบุตรห้ามจำหน่ายแก่ผู้มีอายุต่ำกว่า 20 ปีสตรีมีครรภ์หรือผู้ที่ให้นมบุตรนอกจากนี้ยังอนุญาตให้ผู้ประกอบการวิชาชีพเวชกรรมการแพทย์แผนไทยแพทย์แผนไทยประยุกต์แพทย์แผนจีนและหมอพื้นบ้านสามารถใช้ประโยชน์จากกัญชาให้กับผู้ป่วยของตนได้และอนุญาตให้ผู้ป่วยข้างต้นสามารถครอบครองขนย้ายเก็บรักษาใช้ประโยชน์ในปริมาณที่จ่ายให้สำหรับการใช้ประโยชน์เป็นเวลา 30 วันส่วนผู้ใดละเมิดประกาศนี้มีโทษจำคุกหรือทั้งจำทั้งปรับพร้อมย้ำเตือนว่าการกระทำให้เกิดกลิ่นหรือควันกัญชากัญชงหรือพืชอื่นใดเป็นเหตุรำคาญกับผู้อื่นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือนหรือปรับไม่เกิน 25,000 บาทตามพรบ.การสาธารณสุขปี 2535 ค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้